ดวงดีสุดปัง เปิด หก ราศีมีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนโต หมดหนี้หมดสิน หลุดพ้นจากอุปสรรคและปัญหาต่างๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการทำนายดวงชะตาแบบเจาะลึกจัดเต็ม ต้องบอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้ไม่มีใครฮอตได้เท่ากับ หก ราศีดังต่อไปนี้ เนื่องจากว่าดวงดีสุดๆค่ะทั้งในเรื่องของการเงินดี การงานมั่นคง มีโอกาสนะคะที่จะหมดหนี้ในปี สองห้าหกเจ็ด ปัญหาค่อนข้างจะคลี่คลายค่ะ มีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนโต จะได้พบเจอกับอุปสรรคบ้าง แต่อุปสรรคที่เข้ามาจะคลี่คลายหายไปเองค่ะ มีโอกาสที่จะหมดหนี้หมดสินนะคะ สามารถหลุดพ้นจากความเครียด มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนทั้งเรื่องการงานการเงิน คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ให้เราหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ ใครที่กำลังมีความเครียดคิดมากพะวงนะคะ กับเรื่องต่างๆที่เข้ามา ช่วงนี้พยายามปล่อยผ่าน อันไหนแก้ได้แก้นะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์ ค่อยๆตัดสินใจ จะทำให้เรื่องใหญ่ๆกลายเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคุณได้เลย สำหรับ หก ราศีนะคะ การเงินดีหมดหนี้หมดสิน และที่สำคัญปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย หมดไปหรือหลุดพ้นจากความเครียด อันได้แก่ชาวราศีแรกค่ะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพิจิก และชาวราศีมังกร ชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีธนู และราศีสุดท้ายนะคะ ก็คือชาวราศีพฤษภ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยู่ใน หก ราศีนี้ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังดังที่ปรารถนานะคะ ขอให้เรื่องร้ายๆ เรื่องเครียดๆนะคะ เครียดการงานการเงินก็ขอให้พบกับทางออกทางสว่าง ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ให้สุดเฮงสุดปังนะคะ ส่งท้ายปี สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ